สวัสดีครับความเพียรห้าวันที่ยี่สิบห้าพฤษจิกาสองพห้าหกเจ็ดครับรหัสห้าร้อยบัตรนี้วันที่ยี่สิบห้าพฤษจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นวันที่สี่ ที่ข้าพเจ้านายธนพลถูกศีขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปรลิตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาแดกครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอคัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินบทที่ห สมันตาจักกะวาเลสุอัตตาขับฉันตุเทวตาสัตทมังมนุษย์มุนีลาชัสสะสนุนสุนันตะสักขโมขทังสักกามีจรูปเปสิตาคิทเทจันทลิเควิมาเนทีเประเทะจักขามีจัลุวนะขะหานีเคหาวัตุมหิ เเตภูมา j a n จายันตุเทวาชลทะวิสมียักขขันทนาคาจิปถันตาสันติเกยังมุนิวัลจนังสัพทโมีสุนันตุธรรมสวนาการอไอมะทันตาธรรมสัวนาการุไอมาทันตาธรรมสัวนาการอไอมะทันตา บทที่สองนโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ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 บทที่สามพุทธังสรนังคัจฉามิธรรมังสรนังคัจฉามิสังฆังสรนังคัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสรนังคัจฉามิทุติยัมปีธรรมังสรนังคัจฉามิ ตุติยัมปิสังคังสรนนังขจามิตติยัมปิพุทธังสรนนังขจามิตติยัมปิธรรมังสรนนังขจามิตติยัมปิสังคังสรนนังขจามิเบอรที่สี่นัตถิเมสันนังอันยังพุทโธเมสันนังวลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหัวตุสัพพาธานัตถิเมสันนังอันยังธรรมโมเมสันนังวลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหัวตุสัพพาธา นัตติเมีารนานังอันยังสังโคเมีารนานังวรังเอเตนัสศาสจวัฒเชนะโสติเมสัมสพทา